สกอยผมสกอยในความหมายของผมคิดว่า ประมาณแบบเด็กแว้นเด็กแว้นกับเด็กแว้นอะไรประมาณนี้
น้องเป็นผู้หญิงน้องต้องมาเจอที่อะไรอย่างนี้เนี่ย
เจอเลื้อนแบบไอ้เฮียเซิร์กอะเจอเลื้อนแบบไอ้เฮียเซิร์กอะเจอเลื้อนแบบไอ้เฮียเซิร์กอะ
ของล่างของล่างทองพ่องอะล่างทองพ่องอะ เหี้ย
เอ้ยอันนี้พวกคุณตกใจอะไรกันครับเนี่ยจริงๆแล้วเขาเลื้อนอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะ
นี่ตับอีต่ำต้ม เหี้ยมึงเนี่ยมันกะลี่ไอ้ป้ากูปากดิอีอ้วนอีอ้วนกูปากดิอีอ้วนไอ้สัตว์ อีเจ๊อีแก่อี
แหมบอกกูตลาดล่างพวกมึงก็จะก้อยแหละเหี้ย
ก้อย
เหี้ยก้อยเหี้ยก้อยเหี้ยก้อย เหี้ย
ก้อย
ควาย
ไงอีเจลาน
อีวันนี่ไงอีวันนี่กำลังที่จะตายไง
จักรแลดำจักรแลย่นเนอะอีอ้วนอีเจลานเนอะ
น้อง
ไม่อันนี้ผมไม่รู้ด้วยอันนี้ผมไม่รู้อันมันขึ้นอยู่กับแอดมิน ไอ้นี่ตัดสินใจแต่ว่า แต่อันนี้โดนใบไปแล้วไม่ใช่หรอใช่ปะอันเนี้ยคือมันโดนใบไปแล้วใช่ปะพวกที่ด่าเนี่ย โดนใบไปยัง ใช่ถ้าโดนใบก็ต้องตามนั้นถ้าโดนใบ ถ้าพวกนี้โดนใบแล้วที่เซิร์กพูดไปอันนี้ผมไม่รู้นะว่าพูดว่าอะไรถ้าเซิร์กพูดก็ต้องโดนนะครับคิดว่าก็ต้องโดนหรือว่าเซิร์กจะไปต้อ ไปแย้งอะไรกับแอดมินแค่นั้นเอง ไปแย้งอะไรกับแอดมินสกอยเหรอสกอยโดนปะโอชาโดนด้วยเหรอคำว่าสกอยอะนะ เด็กแว้นสกอยนี่ผมไม่รู้เรื่องสกอยมันแปลว่าอะไรอะสกอยความหมายสกอยโดนปะสกอยโดนสกอยแปลว่าอะไรอะ แรงนะลุงสกอยสกอยผมยังไม่รู้ความหมายของมันเลยว่าสกอยมันแปลว่าอะไร ใช่เหรอสกอยแปลว่ากะจุดๆเลยเหรอใช่เหรอสกอยผมสกอยในความหมายของผมคิดว่า ประมาณแบบเด็กแว้นเด็กแว้นกับเด็กแว้นอะไรประมาณนี้ ความหมายผมเหมือน ผู้ชายก็เป็นเด็กแว้นผู้หญิงก็เป็นสกอยอะไรประมาณเนี้ย
น้องเป็นผู้หญิง
สำหรับผมนะ ใช่ไหม เหมือนแบบประมาณแบบประมาณนั้นอะ
เด็กแว้นอัปเกรด
เด็กแว้นอัปเกรดแบบเป็นสกอยเหรอ ใช่เหรองงอะแป๊บนึงนะ งั้นกูหาอาจารย์ก่อนแล้วกันนะสกอยเขียนยังไงวะ สกอย แปล ว่า สกอยแปลว่า ลองดูใน อีกี้เป็นสกอย มันจะแปลไงวะไอ้เหี้ยกูจะดูยังไงวะเนี่ย ไอสัตว์ สกอยคืออะไรแปลว่าอะไรตัวอย่างจาก เด็กสกอย ฮะ ต่ำกว่าเด็กแว้นเป็นผู้นั่งซ้อนส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง กลุ่มเด็กสาวผู้คลั่งไคล้ในสิทธิ์เด็กแว้นส่วนใหญ่มักจะเป็นแฟนเด็กแว้น ซ้อนมอเตอร์ไซค์ ตะเวนสร้างความรำคาญในยามราตรีอาจจะมีกลุ่มเด็กล่าแต้มอยู่ด้วยสามารถพบเจอได้ ตาม รัชดาซอย 4ลักษณะการแต่งตัวที่เห็นชัดแบ่งเป็น2แบบใส่เสื้อลายเดี่ยวหรือ เสื้อกล้ามตัวเล็กและกางเกงขาสั้นขาจะลายเนื่องจากบ่อยครั้งที่โดนท่อไอเสีย ลวกเอาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์และออกหาคู่ในยามราตรี ผิวค่อนข้าง <laughs> ทรงผมเหมือนจะกับ อะไรเนี่ยเซ็ตบนมอไซค์ ส่วนย้อมผมสีทองเป็นด่างๆดำๆทองๆเนื่องจากใช้ยาย้อมผมเกรดต่ำ ใช้น้ำยา วันละคือ <laughs> อะไรเนี่ยไอ้อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะครับผมเข้าใจที่ความหมายที่ผมเข้าใจคือเด็กแว้นก็เหมือนเด็กสกอยอะไรประมาณเนี้ย ผมทำสีแป๊บๆหน้าขาวมากขาวกับคอและตัว ต้องเห็นร่องอก ใส่เดี่ยวโชว์พุง ต้องทาเล็บสีอะไรก็ได้ ใส่ บิ๊กอายใส่ขนตาปลอม กรีดไลเนอร์เยอะๆเละๆ ปากแดงแป๋ อาจจะมีรอยสัก กางเกงสั้น กางเกงต้องสั้นแบบใบเตย รองเท้า อะไรวะเนี่ย ฟิลอะไรก๊อปเนี่ย